Easy go.
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Blade and Soul Revolution กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน part นี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงวิธีการหาเจ้าชุดนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่นะครับผมก็คือชุดนักปราชญ์นะครับผมซึ่งชุดนักปราชญ์นี้นะครับผมมันจะมีสองวิธีการได้รับมานะครับผมนั่นก็คือ การที่เราทำแต้มสนับสนุนกับการที่เราตี monster นะครับในแต้มสนับสนุนก็จะเป็นของที่เขาไปชิงนะครับโดยทำความสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับก็อารมณ์ประมาณว่าเคลียร์แต้มสนับสนุนพวกนี้ให้หมดนะครับผมก็จะได้กล่องมันมานะครับและอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายและรวดเร็วที่สุดนะครับผมนั่นก็คือการที่เรามาตี monster ในแผนที่ใหม่นะครับไม่ใช่ monster ตีบอสในแผนที่ใหม่นะครับผมนั่นคือแผนที่เขาวงกตสะดงนะครับผมก็ไปดูที่คำว่าเดินทางนะฮะแล้วไปที่ field บอสนะครับผมนี่นะครับก็จะ มีโอกาสได้รับเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องเสียเวลาในการทำแต้มสนับสนุนนะครับแล้วเรามาตีบอสอย่างเงี้ยเราก็สามารถได้รับกล่องไปเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเวลามาถึงจุดเนี้ย คือวิ่งวิ่งไปตีเนี่ยตามที่มันจุดให้มันไปใช่ปะแล้ว เจ้าแม่มันอยู่เนี่ยนี่ก็คือนี่ไงฮะแม่มดเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอเราไปปุ๊บเอ้าหาหาไม่เจออยู่ไหนกันแน่จริงๆมันอยู่ข้างบนนะครับผมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม อันดับแรกนะครับผมทุกคนต้องวิ่งไปที่จุดวาร์ปก่อนนะไม่ใช่จุดวาร์ปดิจุดแท่นแท่นขึ้นไปที่สูงนะครับผมมันจะอยู่ตรงราวๆจุดนี้นะฮะก็ดูตรงคำว่าเคลื่อนที่ก็ได้นะครับแล้วก็ไปทำว่าปราณมังกรนะครับผม เมื่อเรามาถึงแล้วนะฮะก็ทำการขึ้นไปนะครับผมให้มันดิ่งบินขึ้นไปเลยนะครับผม นี่บินขึ้นไปเรื่อยๆเลย อ่าเมื่อเรามาถึงแล้วใช่ไหมครับผมให้ทุกคนหันไปดูฝั่งนี้นะฮะนี่เนี่ยฝั่งนี้เห็นเห็นเป็นแท่นไหมให้เราทำการ วิ่งไปนะครับผม นี่วิ่งไปเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งไปนะครับ เนี่ยนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆจนไปถึงต้นไม้ข้างหน้านะครับผม เนี่ยวิ่งไป นี่นะครับผมก็จะเป็นจุดที่บอสเกิดนะครับผมก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับก็ให้ทำการกดคำว่าวาร์ปเคลื่อนย้ายนะครับผมแล้วก็กดบันทึกนะครับ มันก็จะบันทึกตำแหน่งของเราไปในนี้นะครับจุดวาร์ปอิสระนะฮะเราก็สามารถวาร์ปขึ้นมาตีได้เลยในตอนที่บอสเกิดนะครับผมเนี่ยอีกประมาณสิบเจ็ดนาทีบอสก็จะมาแล้วนะครับผม ก็สามารถหาได้จุดนี้ได้นะครับผม อ่าก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมีประกาศมานะครับผมก็คือว่า ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปถี่เหมือนทุกครั้งแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงทำโปรเจกต์จบแล้วอ่ะ ก็คืออาจจะต้องใช้เวลาในการทำโปรเจกต์ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าแค่โปรเจกต์ผมก็เครียดแบบปวดหัวแบบจะตายแล้ว <laughs> นะครับผม แล้วก็ในช่วงนี้คือช่องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ผมอาจจะมีการทำแบบ อ่า spoil นู่นนี่นั่นมาบ้างนะครับผม เพราะว่า มันเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณคนที่ดูหนังแล้วอยากหาคนคุยด้วยอย่างเงี้ย เหมือนบางทีผมก็รู้สึกว่าผมเหงาหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีอะไรที่แปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ ผมก็ ฝากสนับสนุนและ support กันต่อด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวถ้าผมเคลียร์โปรเจกต์อะไรจบแล้วนะครับ เราสามารถเรียนจบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำ YouTube ให้ทุกคนดูแบบเต็มที่เลยนะครับ ผมตามกำหนดการเวลาของหมูปกติเลยลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะออกแนวหายหน้าหายตาด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมแล้วก็บอกจุดนี้ด้วยแล้วก็มาพูดคุยซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็ แล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ